สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูทาวน์เฮาส์นะคะ ในซอยนาคนิวาส38 ค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เป็นหมู่บ้านแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังที่เราจะซื้อขายกัน สีเขียวหลังนี้นี่เอง เข้าไปดูเลยนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์3ชั้นค่ะ เป็นบ้านอายุประมาณ 30 ปีนะคะ เจ้าของกำลังย้ายของแล้ว เผื่อใครสนใจเพราะว่าแถวนี้ร้านอาหารค่อนข้างเยอะมากๆ สะดวกสบาย เข้าจากเลียบด่วนก็ได้นะคะ แต่ขายเป็นบ้านเปล่านะ ด้านหลังก็จะเป็นครัวแบบนี้แยกออกมา จริงๆบ้านก็ต้องซ่อมแซมแหละ แต่ขายไม่แพงกับทำเลนี้นะคะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่คือแต่ก่อนเคยมีน้ำรั่วซึมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ซ่อมเรียบร้อยแล้ว ชั้น2ก็จะมี1ห้องนอนตรงด้านนี้นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ แล้วก็มีระเบียงออกไปด้านนอก แล้วก็1ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องนอนที่2ของชั้น2นะคะ มีสงบเงียบค่ะหมู่บ้านนี้ มีชั้น3แล้วนะคะ มันก็จะเป็นห้องนอนใหญ่อีกห้องนึงนะคะ ที่มีระเบียงออกไปด้านนอกเหมือนกัน อุ้ยน้อง ขอบคุณนะที่ให้ดู นี่ค่ะ ระเบียงก็จะเป็นแบบนี้ พื้นก็ต้องมีการซ่อมนิดหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะทั้งหมดมีทั้งหมด4ห้องนอน 2ห้องน้ำนะคะ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ